เริ่มต้นที่อกุศลก่อน อกุศลมีทั้งหมด14ดวง แบ่งเป็นกลุ่มของโลภะ โลภะนั้น6ดวงนะก็มี โลภะเจตสิก มานะเจตสิกทิฏฐิเจตสิก วิจิกิจฉาเจตสิก ถีนะเจตสิกและมิทธเจตสิก ทั้งหมด6ดวง ดวงแรกนั้น โลภะเจตสิกนั้นเป็นเหตุด้วย เป็นเหตุปัจจัยด้วย นะ จะมีการ ติดข้องคานะในสิ่งต่างๆนะภาวะของโลภะเนี่ยเป็นภาวะที่ติด ต่อมากลุ่มของโทสะ โทสะเนี่ยมีอยู่4นะก็จะมีโทสะเจตสิกเป็นเหตุด้วย เป็นเจตสิกด้วยเป็นเหตุด้วย นะโทสะเจตสิก แล้วก็ อิสสา มัจฉริยะและก็กุกุจัก นี่คือกลุ่มของโทสะ กลุ่มของโมหะก็มี4เหมือนกัน ก็จะมีโมหะเจตสิกเป็นเหตุด้วย แล้วก็ อหิริกะ อโนตปะ และอุทธัจจะ รวมแล้ว4ดวง นะเป็นโมหะเป็น ตัวที่ มันวุ่นอยู่ภายใน มันวุ่นแล้วก็ทำให้ เกิดโลภะบ้างเกิดโทสะบ้าง นะมีจิตทั้งหมด12ดวงเป็นมูลจิตนะเป็นจิตที่ประกอบด้วย กลุ่มของโลภะ12มูลจิต เป็นโทสะ2มูลจิตและเป็นโมหะ2มูลจิต จิตที่เป็น ประกอบด้วยเจตสิกที่เป็นอกุศล4ดวง ประกอบแล้วได้จิตทั้งหมด12ดวง เป็นอกุศลมูลจิต